ทุกคนมานะคะผักบุ้งฝรั่ง แกงเทโพกันค่ะ
ทำอะไร
โอ้โหต้นอะ โอ้โห
ไม่ ปีที่แล้วไม่ได้อะไรนะ
ดังโป๊ะ
ถูกตลบตหลังมาถามว่าพี่แจ๊คทำอะไร
ปีโอ้โห
ที่มันกำลังขึ้น
ทุกคนดูเนี่ย โอ้โห ดูป่องนี่ป้าดป่องนี่ไหม
ไหน
นี่ดูป่องนี่ใหญ่มาก โอ้โห
ข้างหลังตัวเองเข่าตัวเองนะต้นเริ่มเลย
ไหน
บ้านขึ้น
สวยมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกท่านโอ้ย มากับเจ้พาเพลินอีกแล้วทุกคน ขอกลับทางเลยทุกคนเราจะมาเช็ค ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งฝรั่งทุกคนนี่ ดูใหญ่โต ป๊าด ทุกคนเดี๋ยวน้องสาวตัวแสบของเจ้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยว ไหนดู ป๊าดทุกคน
เจ๊ไม่มีมีดบ่
ไม่มีมีดเราจะมาหักโป๊ะกันตัวเองเอานี้เก็บไว้ให้เขาหน่อย
โต้
นี่ทุกคน เราจะมาหักโป๊ะอุ๊ยอะไรนั่น
เราอะหักมันแต่เราหักต่ำมั้ง
ปูด
เนี่ย
ทุกคน
มาหากินอีกแค่พวกนี้นี่นะ
<coughs> หากินอีกแล้วทุกคน ผักบุ้งฝรั่งทุกคน
มันกำลังขึ้น
ขึ้นอีกแล้ว เมื่อกี้มาแบบเช็คมาแบบว่าเสี่ยงมาเลยนะคะทุกคน
เฉย
เพราะว่า
เฉยเลย
เดี๋ยวสองคนนี้มาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเพื่อนบ้านวิ่งมาเพราะเธอทำอะไรอีกแล้ว ปีที่แล้วก็อีกที
นู้นข้างในเต็มเลย
ทุกคน คน
นี่ต้นมันนี่
ใหญ่มากทุกคนดู ค่ะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารทุกคน
ถ้าเราไม่หักตอนนี้เดี๋ยวข้อมูลมันมาตัดทิ้งหมดเลยนะ
นี่ดู นี่ทุกคนดู
ยังไงจะสร้างตัวเอง
โอ้ย นี่
อาสบายจะมุดเข้าไปได้
ทำไง
ต้นเบลอเลย
เอาน้องเอาถือ
ดูสิ
น้องถือให้เจ้หน่อย
เต็มเลย
ไปทุกคนมุดป่ากัน เดี๋ยวเขาก็ มากิน
เนี่ยมันกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนี่ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะขอแคปแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนมานะคะผักบุ้งฝรั่ง แกงเทโพกันค่ะ
เอามาเลย
น้องสาวเจ้เขา จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทุกคนค่ะ
อุ้ย
ฮะ
ดูสิมันกำลังขึ้น
อ๋อ
เนี่ยเต็มเลย
น่ากลัวจากคอมมูนจะมาตัด เราคงจะเก็บไปไม่ทันอ่ะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนดูค่ะ โหต้นน่ะ กำลังพอกินมากค่ะ รถมาเรายังไม่สนรถเลยค่ะทุกคน
เธอทำอะไร เธอทำอะไร
แกงเทโพทุกคน นี่ค่ะ สุด สุดเลยค่ะทุกคนโอ้โห สวยมากเลยจ้ะ สวยจริงๆเลยนี่ค่ะไม่ได้เตรียมถุงมา น้องสาวกำลังเดินไปเอาถุงมานะคะ สวยมาก
เราเป็นคนเตรียมพร้อมเสมอ
<laughs> ถุงอยู่หลังรถทุกคน
เราเป็นคนเตรียมพร้อมเสมอ
<laughs> น้องสาวเจ้ คนลุยนะจ๊ะ โอ้โห
ไม่ ปีที่แล้วไม่ได้อะไรนะ
หลังโป๊ะ
ตลกฝรั่งมาถามว่าพี่เจ๊ทำอะไร
ปีนี้ไม่รู้เขาจะมาถามอีกหรือเปล่าเนาะน่าจะเข็ด
เขาคงจะรู้แล้วแหละปีที่แล้วเขาบอกมันมาเก็บไอ้นี่แล้ว
น่าจะเข็ดของคำตอบปีที่แล้ว
แม่มันขึ้นเต็มเลย แม่มันกำลังขึ้นเต็มเลย
โอ้ โห อ่ะ
ทำไมตาลายเหรอข้ามไปทำไม
ไม่ก็เก็บไว้ไงคะ เก็บไว้งวดหน้า นี่ค่ะทุกคน โอ้โห
ที่มันกำลังขึ้น
โอ้ทุกคนดูเนี่ย โอ้โห ดูป่องนี่ป๊าดป่องนี่ไหม
ไหน
นี่ดูป่องนี่ใหญ่มาก โอ้โห
ข้างหลังตัวเองเขาตัวเองนะเป็นเริ่มเลย
ไหน <laughs> มัวแต่ไปดูทางไกลค่ะทุกคนดูนะคะ
มันขึ้นเยอะเกิน
สวยมากค่ะทุกคน
ไป
เมื่อกี้น้องสาวไม่ยอมลงจากรถเขาบอกว่า มันไม่น่าจะขึ้นนะคะ อุ้ยข้างในเต็มเลยทุกคนแต่ว่า
มองไกลๆ มองจาก สายตา
ไหนตัวเองได้เยอะไหม
เอ้ามองมาเหมือนมันไม่ขึ้นนะ
อ่ะ ใส่ นี่เอาไปแกงกับสามชั้นนะแกงกับสามชั้น พอไหมพอแค่นี้ก่อนไหมยังไม่พอทุกคน
เอออย่าให้มันแก่เอาไป
นางยังเก็บอยู่
เอาไป เดี๋ยวมันโต
<laughs> เพื่อนบ้านยกมือให้กระหม่อมเก็บแค่อันนี้นะคะ <laughs> เพื่อนบ้านยกมือแล้วทุกคน <laughs> ท่านยกมือ
ฉันยกมือพวกนี้เฮ้ยมัน
ลุยยังลุยไปอีกเหรอ
เอ้า ถ้าไม่เก็บไปเดี๋ยวมันก็สูงไงอุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเก็บข้างในข้างในเต็มเลย
นู่นข้างใน ข้างในโป๊ะๆเลยนะทุกคน
ข้างในเต็มเลย
ลุยไปไหม ลุยไหมไม่ลุยก็ได้มั้งให้เขาโตบ้าง
นี่ นี่
ไหน เขาไม่เห็นเรานี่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 
เนี่ยมันกำลังขึ้นเต็มเลย
นี่อันนั้นเอาไว้เอาอันนั้นเอาไว้อย่าเพิ่ง
เดินมาแล้วเปล่าวะ
ไม่มาหรอกเขาแค่เซเฮ
ใช่บอกกำลังจะบอกว่า
ก็ปีที่แล้วแกงจะเอามาให้เขาก็ไม่ตอบว่าเขาจะกินไม่กิน <laughs> เอาไปแกงทุกคน
อุ้ยดูสิตรงนี้30 ต้น
หักมาแล้วหอบออกมาจ้ะ นี่ทุกคนค่ะใหญ่มากค่ะ ดู นี่นะคะเป็นต้นแบบนี้เด้อทุกคนนี่ ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่ค่ะ เพิ่งขึ้นตรงไหนเขาขึ้นเยอะก็ขึ้นเยอะเนาะขึ้นสูง เบิ่งแน่น่ะอุ้ย ซ้อนหลาย สรุปแล้วเจ๊ไปไม่ถึงกระเทียมป่าทุกคนดู อวบมากสวยมากค่ะ
ขอไปเอายอดตรงนั้น
โอ้ยังไปอีกเหรอ <laughs> ดูโอ้โหดูเนี่ย โอ้ยดูอันนี้นะ
ฉันไม่ลงหรอกไม่มีไม่ขึ้นเฮ้ย
<laughs> เขาบอกเขาไม่ลงเขาเชื่อว่ามันไม่ขึ้นทุกคน เจ๊ชวนเขาลงเขาไม่ลง เขาบอกมันยังไม่ขึ้นหรอกพะนะ แต่จริงๆแล้วเจ๊มาสืบดูแล้วแหละรอบหนึ่งนานแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะไม่ขึ้นจริง ตอนนั้นอากาศยังหนาวอยู่นู่นค่ะ เจ๊สงสารเพื่อนบ้านมากเลยตอนนี้เขา กำลังมองเราอยู่หลายสิบตาเลยค่ะ <laughs> ว่าเราทำอะไรกันอยู่ <laughs> ทุกคนนู่นน่ะข้างในเต็มเลยนู่นน่ะ
ได้เต็มถุงเลย
พอละมั้ง นี่ตัวเองตรงเนี้ย ต้นใหญ่มากเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
เนี่ยมันกำลังขึ้นเนี่ยหนอแบบนี้
ใช่เก็บไว้เก็บไว้
โอ้มันขึ้นเต็มเลย
เก็บไว้ก่อน ใช่เก็บไว้ อย่าเพิ่งไปเก็บเก็บไว้ นู่นน่ะทุกคนนู่นน่ะอันนั้นใหญ่มากเลยทุกดูดิ นู่นข้างในนั่นน่ะใหญ่มาก
มาเดี๋ยวมุดไป
นู่นไง มุดอีกเหรอนู่นน่ะ
เอานี่ไงยอดตรงนี้
ฮะนู่นน่ะ
เจนี่ดิ มาดู
ดูปุ๊บ <laughs> โบกมือนู่นไงข้างใน นู่นน่ะใหญ่มากนู่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยนู่นข้างใน
เธอจะไปแล้วค่ะทุกคนนั่น ไม่ต้องเอาถึงโคนก็ได้มั้งค่ะ
ไม่เอาโคน
โอ้มันดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยทุกคน นู่นตรงนู้นนู่นพี่แมวมาพี่แมวมา <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะทุกคนมันดังโป๊ะโป๊ะเลยทุกคน นู่นไปดูทางนู้นนู่นเห็นสองต้นนั้นไหมโอ้โหสวยมาก
สวัสดีค่ะคุณแมว
<laughs> สวัสดีแมวด้วยนะคะทุกคน
ฉันแค่มาเก็บผักฉันเฉยๆฉันปลูกไว้
<laughs>
สงสัยบอกเธอมาทำอะไรที่
ไม่ต้องเข้าไปละมั้ง เข้าไปอีกเหรอไม่ต้องเข้าไปมั้ง
ใช่จะไปเสียดายมัน เก็บให้หน่อย
Hej! Vi plockar lite, vad heter den?
Vad heter det? Jag glömde.
Vad heter den på svenska? Titta. Titta. เมื่อกี้ เธอมาถามเราว่าเราได้ถามขออนุญาตเขาหรือเปล่า อ๋อเรามาโบกมือแล้วเราไม่ได้ทำลายอะไรของเขานะคะทุกคน นี่เราก็ได้พอสมควรนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเราถามเขาว่าเธอลองกินไหมเธอเก็บ เธอกินไหมมันกินได้นะ เราก็เลย มาดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงนี้อีกนิดหนึ่งไปดูผักอะไรนะ ตรงนี้มันมีผักไอ้นั่นด้วยเนาะตุ๊กเนาะเราไปดู ข้างใน ให้เราล็อกไว้หรือเปล่า เราล็อกรถนิดหนึ่ง
ล็อก
อือฮึ
ล็อกอันนี้เหรอ
ใช่
ล็อกรถ
เอาอันนี้นะคะทุกคน นี่คือใบตำแยเนาะเจ๊มาบอกน้องสาวว่ามันทำซุปได้เนาะ นี่มันทำซุปได้ ประมาณนี้กำลังเก็บทำดีเลยสวยด้วย ตำแยเนาะแต่ต้องใส่ถุงมือเวลาเก็บเนาะถุงมือที่แบบ หนาๆหน่อยไม่งั้นมันจะคันนะจ๊ะตำแยจ้า นี่เนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้เยอะขนาดไหนเนาะผักบุ้งฝรั่ง นี่ค่ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วจัดใส่ถาดค่ะสวยงาม ปุ๊บแบบสวยงาม ดอกกำลังสวยเลยค่ะทุกคนดูนะ ไปได้ดอกรุ่นต้นรุ่นแรกเลยเนี่ยว่าดอกพะนะคอยก็ว่าวพีชไป ยอดรุ่นใหม่สวยๆเลยดังโป๊ะๆเลยค่ะทุกคน ใครยังไม่ได้ไปชิมเด้อ ใครยังไม่ได้ไปกินนะลองนะจ๊ะเนี่ย Japanese knotweed นะคะทุกคนเนี่ยไปเก็บมาแล้ว
Japanese knotweed.
ใช่อร่อยนี่ แกงเทโพกับ หมูสามชั้นนะคะพี่น้องเดี๋ยวเจอเมนูกันเร็วๆนี้นะจ๊ะ นี่โอ้โห นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกท่านโอ้โหเมื่อกี้น่ะ ตกใจ คนที่ไม่ใช่เจ้าของที่อะค่ะเขามาบังเอิญเรานะคะคือเขามาทำให้เราตกใจเนาะเจ๊ก็เลยเจ๊ไปถามเขาแล้วเธอรู้ไหมอันนี้คืออะไรเขาบอกไม่รู้ไม่รู้ แต่ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นที่ดินของ ของเพื่อนบ้านเนาะคนที่นี่เขาเป็นอย่างนี้แหละค่ะเหมือนบุกรุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเจ๊ก็ได้อธิบายเขาไปแล้วว่า เจ้าของที่ดินเขาได้โบกมือให้เราอยู่นะคะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เข้าไปขออนุญาตเขานะคะแต่ว่าเขาเห็นเรานะคะปีที่แล้วก็ ภรรยาเขาก็มาถามเราเนาะ ว่ามันกินได้ไหมคุณอยากกินไหมเธอก็ไม่ให้คำตอบเราเนาะ เราก็จะแกงเทโพมาให้เธอชิมอยู่ประมาณนั้น เธอจะได้แบบไปเก็บมาทำอาหารได้เนาะคะทุกคนเนาะเพราะว่าที่เนี่ย เขาไม่กินกันหรอกทุกคนเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไร ogräs เนาะ <laughs> เขา ogräs ก็คือเหมือนกับเป็น วัชพืชอะไรเงี้ยค่ะทุกคนมันจะเลื้อยไปเรื่อยๆอันนี้ก็มีเราที่ว่า ค่อยๆมาเด็ดไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ขยายเป็นกอใหญ่นะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้ามีความสุขทุกคนเลยจ้าโอ้ สวยมากค่ะ